อะไรนะวิว แกลาออกจากงาน ไองานที่แกทำอยู่เนี่ยมีแต่คนอยากทำนะ
ก็หนูไม่อยากอยู่ห่างจากแฟนหนูนี่นา
แกบ้าหรือเปล่าเนี่ย ถ้าแฟนแกเขารักแกจริงเนี่ยเขาย้ายมาอยู่แกแล้ว
ก็เทนเขาต้องดูแลแม่นี่คะ อีกอย่างเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะทิ้งแม่เขาไว้ได้คนเดียวจริงๆอ่ะ แต่อีกอย่างเนี่ยเทนอ่ะเขาหางานไว้ให้หนูทำเรียบร้อยแล้วนะคะ
คิดดีๆนะวิว แกกับแฟนน่ะเพิ่งคบกันได้ไม่นานน่ะ แกจะทิ้งทุกอย่างเพื่อเขาเนี่ยมันคุ้มเหรอ
พี่เอ็มไม่ต้องเป็นห่วงนะ วิวเชื่อใจเทนเขา แม่คะ อันนี้เป็นของฝากที่หนูซื้อมาฝากแม่นะคะ
อืมขอบใจมากลูก เออวิว ไหนๆหนูก็มาเยี่ยมแม่แล้วแม่ว่าจะให้เทนเนี่ยลางานสักสองวันแล้วพาหนูไปเที่ยวดีไหม
แม่วิวไม่ไปไหนแล้ว เขาจะย้ายมาอยู่กับเรา เออ ร้านแม่ขาดพนักงานพอดีไม่ใช่เหรอ ให้วิวเขาไปช่วยปะล่ะ
ดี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 
เทน ไหนเทนบอกว่าถ้าเกิดว่าวิวย้ายมาอยู่ที่นี่อ่ะ เทนจะหางานออฟฟิศให้วิวทำไง
เอานะช่วงนี้งานมันหายากทำกับแม่ไปก่อนจะได้ดูแลแม่ด้วยไง
เออแม่ก็ไม่รู้ว่าหนูจะมาหาแม่แม่ก็เลยไม่ได้เตรียมอาหารไว้ให้รอเดี๋ยวแม่ไปทำอาหารก่อนนะ
เอ้ยไม่เป็นไรแม่ ให้วิวเขาทำดีกว่าอ่ะ อย่าลืมนะแม่ผมอะชอบเผ็ด
เออ แต่ว่า
ๆอืมแม่วิวเนี่ยทำอาหารอร่อยที่สุดเลย
จริงเหรอ อย่างนี้เยี่ยม
ดีเลย
ไหน
จ้ะ
วิว แม่โอนเงินเดือนให้แล้วนะ ร้านแม่เพิ่งเปิดอะคนไม่ค่อยมีแม่ก็เลยสำรองเงินไว้ซื้อของ หวังว่าวิวคงเข้าใจแม่นะ
ค่ะ
เออวิวเดี๋ยวไปปอกผลไม้มาให้แม่กินหน่อยนะป่ะ
ค่ะ
เทน วิวเนี่ยเชื่อฟังใช้ได้เลยนะ อีกหน่อยเราสบายกันแน่ๆเลย
เป็นไงอ่ะเห็นตาถึงใช่ปะล่ะ
ใช่แต่ว่าแม่ว่าลูกอะอย่าเพิ่งปิดกั้นตัวเองนะ เพราะลูกยังไม่ได้แต่งงานกันลูกก็มีสิทธิ์เลือกได้อีกเยอะ แล้วก็เพื่อนของแม่มีลูกสาวอะทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่งอีกตั้งเยอะแยะ
อืม จริงเหรอแม่
จริง
งั้นเนี่ยแม่หายเทนนิสสักสิบคนเลยได้ปะ
ได้สิ
เลิศ วิว อย่าไปเลยนะ เทนขอโทษนะที่พาวิวมาลำบากอะแต่ว่าแม่เทนเองเขาก็ลำบากเหมือนกันนะกว่าเขาจะเลี้ยงเทนมาจนโตได้ขนาดนี้เข้าใจกันหน่อยดิ นี่เทนซื้อของมาให้วิวด้วยนะ เห็นวิวบอกว่าอยากได้มากไม่ใช่เหรอ
เทยังจำได้อยู่หรอ แต่กระเป๋าใบนี้มันแพงมากเลยนะ
ไม่เป็นไร ขอแค่วิวชอบเนี่ยแพงแค่ไหนเทนก็หามาให้ได้เสมอ
ขอบคุณนะ
ครับอืม
เออเทน ผู้หญิงที่แม่แนะนำให้คราวก่อนน่ะเป็นยังไงบ้างอะ
ก็ดีนะแม่เทนซื้อกระเป๋าหรูไปให้เขาใบหนึ่ง แต่วิวนี่ดิโคตรโง่เลยผมซื้อกระเป๋าเก๊ให้มันอ่ะมันยังไม่รู้ตัวเลย
อืมแต่ว่าแม่ว่าลูกอะต้องคอยเอาใจวิวไว้ด้วยนะ เอาไว้เป็นตัวเลือกสุดท้ายของตายอะ
ได้เลยแม่
ฮัลโหล
วิว แกอยู่นู่นอ่ะเป็นไงบ้าง
มันจริงอย่างที่พี่เอฟบอกเลยอะ ในเมื่อสิ่งที่ฉันทำไปเทนไม่เห็นค่า งั้นคงถึงเวลาที่ฉันต้องรักตัวเองบ้างละ
มันไปทำอะไรของมันป่านนี้มันยังไม่กลับมาอีก
นั่นแม่
น่ารำคาญอ่ะโอ้โห ชักแย่ลงทุกวันแล้วเมียแกเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยวิว ไปไหนมาทั้งวันโทรไปก็ไม่รับแถมไม่ไปช่วยงานแม่ที่ร้านอีก
วิวก็ไปหางานที่เหมาะสมกับวิวมาไง วิวจะได้ไม่ต้องทำงานฟรีนั่งเป็นวัวเป็นควายที่บ้านเทนอีกไง
นี่วิวเธอพูดอะไรของเธอเนี่ยเธออยู่บ้านฉันเนี่ยกินฟรีอยู่ฟรีทำงานนิดๆหน่อยๆเนี่ยทำเป็นเรื่องมาก รีบไปทำกับข้าวมาให้ฉันลูกฉันกับฉันเนี่ยหิวแล้ว
ค่ะ มีอะไรคะแม่
เงียบๆแล้วก็ตามแม่มาอย่าเสียงดังเดี๋ยวเทนตื่น
นี่เพิ่งตีสี่เองนะคะแม่ แม่เรียกหนูมีอะไรอ่ะ
เมื่อวานนี้แม่ซื้อไก่มาตัวหนึ่งไปต้มซุปซะเทนตื่นมาจะได้กินเลย
แม่น้ำมะนาวเทนแก้วดิ
วิว อ่ะแล้วยืนเฉยทำไมล่ะรีบไปทำให้เขาสิ
ค่ะ แม่คะ วิวไม่ใช่คนใช้ที่บ้านแม่นะคะที่จะต้องมานั่งทำงานบ้านอะไรพวกนี้ทุกวันน่ะ วิวนี่ทนแม่มามากพอแล้วนะคะ ถึงว่าล่ะ ทำไมสามีแม่เขาถึงได้ทิ้งแม่ไปแบบนี้
นี่ เธอกล้าพูดจาแบบนี้กับแม่ได้ไง
เทน เทนกล้าตบหน้าวิวเหรอ วิวทิ้งทุกอย่างมาอยู่ที่นี่ก็เพื่อเทนอะ เทนทำกับวิวแบบนี้เนี่ยนะ
เธอไม่ต้องมาพูดจาทวงบุญคุณเลยนะ ฉันไม่ได้บังคับเธอซะหน่อยเธอเต็มใจทำเองนะ
อยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ไสหัวออกไป
เออใส่หัวไป ใส่หัวไป
ขอบคุณนะ ที่ทำให้ฉันได้ตาสว่างสักที เร็วๆนี้ แกสองคนเจอฉันแน่
ผู้จัดการคะ คุณเทนมาถึงแล้วค่ะ
วิว เธอมาอยู่นี่ได้ไง
ก็บริษัทนี้เป็นบริษัทของพี่ฉันน่ะ ฉันก็มาเป็นผู้จัดการอยู่ที่นี่ไง
โชคดีจังเลยนะ ถ้างั้นเนี่ยเห็นแก่ความสัมพันธ์ที่เราเคยรู้จักกันมานานน่ะ การสัมภาษณ์งานครั้งนี้เนี่ยคงราบรื่นเลยใช่ไหม
ราบรื่นอะไรไม่ทราบ
วิวแต่เราเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ครอบครัวเขาไม่ทำกับคนในครอบครัวเหมือนวัวเหมือนควายขนาดนั้นหรอกใส่หัวไปเลยนะและฉันเนี่ยจะบอกพี่ชายของฉัน ให้แจ้งบริษัททุกเครือในบริษัทนี้ ไม่ให้รับนายเข้าทำงาน
ไม่นะวิว
เป็นไงบ้างลูก ไปสมัครงานเป็นไงบ้าง ลูกต้องเข้างานที่นี่ให้ได้นะ ตอนนี้บ้านเรามีหนี้สินเยอะแยะมากมายเลยลูก
วิว วิว วิวเดี๋ยวก่อนสิวิว วิว
เร็วๆนี้ แกสองคนเจอฉันแน่